นะครับสักประมาณ สี่สิบ อะไรเงี้ยก็จะเจอผมในฐานะทีมแบบว่าโลกเบี้ยวอะไรอย่างนี้นะครับ นี่คืองานที่ผมทำในวงการบันเทิงตั้งแต่ผมอายุประมาณ ยี่สิบสอง แล้วปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ตกใจบางคนก็ช็อกเหมือนผม ผมเองก็ยังช็อกนะครับ ในการที่ผมเนี่ยจะต้องไปอยู่อเมริกา เหตุมันเกิดอย่างนี้ครับ ก็คือว่า
นี่ก็เป็นข้อความล่าสุดนะคะ ที่นักแสดงและพิธีกรคนดังค่ะ มอริส เค โรเบิร์ตส์บอกว่าเป็นไลฟ์สดครั้งสุดท้ายในประเทศไทยนะคะ ก่อนที่จะบินลัดฟ้าไปอเมริกาปลายเดือนนี้ เพื่อทำหน้าที่ของลูกที่ดีคนหนึ่ง อย่างก่อนหน้านี้ค่ะย้อนให้ฟังหน่อย เพราะว่าเป็นข่าวที่ออกมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ เจ้าตัวประกาศข่าวดีผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะว่าได้เจอกับพ่อบังเกิดเกล้า หลังตามหามานาน แล้วก็เคยไปหาคุณพ่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าการไปครั้งนี้ก็ถือเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อค่ะ ที่จะมีอายุครบ แปดสิบห้า ปี ในวันที่ สาม เมษายนพอดี แล้วก็จะไปอยู่กับคุณพ่อที่รัฐแอลาบามาสหรัฐอเมริกานะคะ มอริส เค บอกว่ารู้สึกดีใจที่จะได้เจอพ่อค่ะ อยากใช้เวลาอยู่กับท่านให้มาก แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกัน เพราะว่าคุณพ่อท่านก็อายุมากแล้วนะคะ ถือว่าการตัดสินใจที่จะไปอยู่อเมริกาครั้งนี้ เป็นเรื่องราวดีๆให้กับชีวิตค่ะ แม้ว่าท่านจะไม่ได้ดูแลเราในช่วงเวลาหนึ่งแต่พี่มอริสบอกว่ามองที่ปัจจุบันเท่านั้นว่าอยากทำหน้าที่ของลูกให้ดีที่สุดค่ะ
ตอนนี้ผมก็ขอไปอีกบทบทหนึ่งของชีวิตผมนะครับ ก็คือไปทำหน้าที่ลูกที่อยากอยู่ใกล้พ่ออยากรู้จักครอบครัวของตัวเอง ต้องบอกนิดนึงตระกูลโรเบิร์ตของผมเนี่ยนะครับ มีสมาชิกในตระกูลเนี่ยเป็นร้อย
ถามว่าแล้วจะกลับมาไทยอีกหรือเปล่าค่ะ มอริส เค บอกว่ากลับมาแต่อาจจะไม่ได้อยู่นาน คงเหมือนการมาเที่ยวในต่างประเทศนะคะ เพราะว่าการได้ไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาก็ต้องไปวางรากฐานหลายอย่าง ด้วยหวังมีกรีนการ์ดในประเทศแห่งเสรีภาพค่ะ
ผมชอบอยู่อย่างหนึ่งที่นู่นนะครับเขาไม่ค่อยมีคำว่า retire ถ้าคุณทำอะไรได้ คุณทำไปเลย แล้วทุกอย่างเขาจะไม่ถามเรื่องอายุก็ไม่ถามเรื่องอะไร คุณมีความสามารถทำคุณทำไปเลย green card เนี่ยมีกฎกติกามารยาทอีกอันหนึ่งก็คือ ผมไม่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งในอเมริกา ผมแค่ไปให้กำลังใจ ผมเชียร์ใคร ผมก็เชียร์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 แต่ผมไม่มีสิทธิ์โหวตยกเว้นว่าคุณเป็น citizen เท่านั้นคุณถึงจะมีสิทธิ์โหวตอย่างอื่นเหมือนกันหมดการดูแลการรักษาพยาบาล การจ่ายภาษีการอะไรเหมือนคนอเมริกันทุกอย่างเลยครับ
หลังจากไลฟ์สดไปเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมนะคะ ตอนนี้มีหลายคนมากเลยร่วมยินดีที่พี่มอริสจะได้ไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็ Welcome to ยู เอส เอ นะคะ โดยอนาคตก็มองไปถึงเรื่องการทำงานว่าสนใจเกี่ยวกับสปาไทยค่ะ ที่รัฐอลาบามา แต่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วค่ะ